รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ เจ ดี วี ดี โฮมเธียเตอร์ พระเอกตัวจริง
ผมเนี่ยจะแปลกประหลาดกว่าเพื่อนอย่างหนึ่งคือ มันมันมันเหมือนแบบมันเข้ามาในชีวิตเลยเรื่องดนตรีอ่ะผมปฏิญาณกับตัวเองว่า
อืม
ชีวิตนี้ผมไม่ทำอะไรละนอกจากเล่นดนตรี
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลาน
ถ้าถามตัวเองว่าตัวเองตั้งใจยังไงคือผมพอใจแล้วผมได้เล่นดนตรีมีอัลบั้มของตัวเองแล้วผมไม่นึกว่าวันหนึ่งผมจะมาเป็นแบบนี้
อืม ครับ ในเรื่องของการเล่นเบสของคุณปิ๊ดมีไอดอลในใจไหมครับ
ครับ คือเขาเก่งมาก
ครับ
เก่งแบบไม่น่าเชื่อว่า จะมีคน คนที่เก่งขนาดนี้แล้วแล้วแบบเหมือนเขาอยู่แบบ ในมุมของเขาอะ ยังแบบไม่ยังไม่ได้ถูกแบบ ไปยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ซึ่งคนนี้คุณปิ๊ดบอกเลยว่าเนี่ยคือยอดครูของคุณปิ๊ด
ยอดครูใช่ครับ
ความรักจริงๆมันคืออะไร ใครนิยามที่บอกว่ารักต้องสุขใจแม้สุดท้ายเธอ รักใคร
กลับมาทางของพี่มินนิดนึงครับ พี่มินเล่นดนตรีมานานยังครับ
จริงๆเล่นตั้งแต่อนุบาลเลยครับเป็นดุริยางค์ใช่ไหมฮะ
อนุบาล ตอนนั้นเล่นอะไรพี่
ตีฉาบครับ
เอาไม่ใช่เป่าเมโลเดียนเลยนะ
อ๋อ
ไม่ไม่อะฉาบฉาบใหญ่เล่นแล้วก็อยู่ๆเขาจับมาเราก็เลยถือว่าโชคดีมันได้เรื่องจังหวะไงฮะพอฉาบมันก็ได้ได้เรื่องจังหวะแล้วก็เล่นแจ๊สเล่นอะไรกันไปแล้วฝึกไปเองแล้วเน้นประกวดตอนนั้นนะประกวดดนตรีเยอะมากมีทุกงานที่ประกวดหมดเลย
อืม กีตาร์เบสตัวเนี้ยชื่ออะไรนะครับยี่ห้อ
อ่า Slap ครับ by Mini ดี ซี ครับ
นี่ของพี่เองเลยฮะ
ใช่ครับ
ทำมาตัวเดียวหรือว่าทำไงครับพี่
ทำขายอะทำแบบ
ทำขายเลยเหรอครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำเบสทำเอฟเฟกต์
ครับ
แล้วก็โอเคแล้วก็โทรให้ปิ๊ดสนใจไหมให้ปิ๊ดมาใช้เป็นพรีเซนเตอร์พวกศิลปินเอาไปใช้ฟรีทำให้เราเออ
ครับ
เราทำมาแล้วค่อยต่อยอดมาว่าเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเสียเงินซื้อเครื่องดนตรีเยอะมากบอกโอ้โหแบบหาเล่นเล่นดนตรีได้นักดนตรีนะ
ใช่
จะบ้า ใช่ไหมครับ
บ้าซื้อของ
ใช่อะแบบ
ครับ
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางด้าน
โอ้โห
ใช่ครับ
ดนตรีต่าง
แบบ
ใช่
บางอันก็ซื้อไว้โอ้โหฝุ่นขึ้นแบบซื้อมาลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบแต่ซื้อมาเยอะมากซื้อมาจนเราจำเสียงมาแล้วเรา มันไม่ถูกใจของสุดท้ายมันไม่มีทางถูกใจเพราะว่านะ เวลาบริษัทผลิตมาคือบริษัทเขาผลิตมาคือเขาชอบออกแบบมาเราไปลองตามเขาถึงเวลามันก็ไม่ใช่ที่เราคิดขึ้นมาเองสุดท้ายก็เลยทำเองขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ๆทำเองเลย
ดีกว่า ใช่ครับ
และอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ สลาทั้งหมดเลยนะครับแต่ละรุ่นนี่คือมีความแตกต่างกันยังไงครับพี่ไอ้รุ่นนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาครับซื้อมาลองนานแล้วโหสองปีแล้วครับ
ซื้อมาลอง
ผมจะผมจะบอกว่าอ่าตัวนี้ตัวนี้คือดีมากเสียงดีกว่าที่คุณต่อชี้แต่ตัวนี้ผมมาให้ทายว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้โหประเมินราคาไม่ถูกเลย
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ยี่ห้อ Slap นะครับเป็นยี่ห้อเอ่อลำดับต้นๆของโลก
คือเป็นเมื่อก่อน <coughs> บ้าซื้อไงเราก็ดูในเน็ตอะไรที่ดีเอฟเฟกต์ดี preamp ที่ดีที่สุดนะ
ครับ
เราสั่งมาลองมาลองแล้วก็เบสไหนดีที่สุดเราก็ซื้อสั่งมาลองสองปีเพราะว่ามันใช้เวลาสั่งประมาณเกือบทำเกือบสองปีนะฮะตัวเนี้ยมันเป็น custom อะ
เป็น make เป็น custom ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้งั้นแสนขึ้นแน่นอนเลย
สามแสนห้า
สามแสนห้า
ครับแต่ตัวนี้
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้หมื่นหมื่นเก้าครับ
เก้าแต่เสียง ถือว่าเท่ากันแล้วกัน
ชอบ
หมื่นเก้าแต่เท่ากัน
feel ที่ได้มา
คือเราเรากำหนดเสียงเองจากที่เราชอบมาเป็นเสียงที่เราชอบ
ครับ
แต่อันนี้มันมันดีนะแต่เราไม่ชอบเงี้ย
อืม ครับเพราะว่าจริงๆอย่างว่าคือเรื่องของดนตรีมันมันเรื่องของ
อืมก็เลย ใช่ครับมันเป็นศิลปะมันมันจะบอกว่าจะพูดว่ามันไม่ดีก็ไม่ใช่ใช่
เอ่อ อันไหนถูกอันไหนผิดไม่ใช่ อันนี้ก็อาจจะดีในในระดับที่คนที่เขาชอบชอบเสียงแบบนี้
ใช่ครับ ใช่แต่เราชอบใน
ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ใครที่ชอบเสียงในสไตล์ที่เป็นของพี่มิ้น
ครับแล้วก็เป็นค่อนข้างเล่นได้กว้างได้ทุกสไตล์เพราะว่าแนวของ
อืม
ETC มันจะเล่นหลากหลายเพลงช้าเพลงเร็วเพลงหนักเพลงเบามันต้องเราเลยออกแบบเบสให้มันเล่นได้ทุกสไตล์ครับ อุปกรณ์ดีดาบสองคมก็คือถ้าเล่นดี sound ไปดีโอ้โหเล่นชัดเลยถ้าเล่นไม่ดีมันก็ฟ้องเหมือนกันคนไทยเก่งๆมีเยอะมากสู้ฝรั่งได้เลย